7 ท่าบริหารไหล่ด้วยการใช้ยางยืด ก่อนเข้าไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราก่อนนะคะ ยุ้ยนะคะ วันนี้ยุ้ยมี 7 ท่าสำหรับการบริหารหัวไหล่โดยการใช้แรงต้านโดยการใช้ยางยืดตัวนี้แหละค่ะมา ให้เพื่อนๆได้ลองทำตามกันเพื่อป้องกันอาการไหล่ติดหรือว่าเพื่อบริหารหัวไหล่ในสายออฟฟิศนะคะอุปกรณ์ที่จะต้องเตรียมสำหรับการออกกำลังกายใน part นี้ก็คือนี่เลยค่ะยางยืดสำหรับใครที่มีแล้วก็หยิบขึ้นมาเลยหรือว่าถ้าใครที่ยังไม่มีก็เดี๋ยวรอท้ายคลิปนะคะจะมีลิงก์ให้หลายคนอาจจะสงสัยนะว่าเอ๊ะที่บ้านไม่มียางยืดแบบนี้ใช้อย่างอื่นได้ไหมใช้ผ้าเช็ดตัวได้หรือเปล่าหรือว่าใช้เป็นผ้าขาวม้าได้ไหมมันเป็นลักษณะเส้นยาวเหมือนกันเดี๋ยวจะบอกให้ว่าประโยชน์ของการใช้ยางยืดตัวนี้ก็คือข้อดีคือมันจะมีแรงต้านนะคะการออกกำลังกายโดยการใช้แรงต้านเนี่ยมันจะเป็นการเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อได้เร็วแต่ถ้าเราออกกำลังกายโดยที่มันไม่ใช้แรงต้านอย่างเงี้ยกำลังของกล้ามเนื้อก็จะขึ้นช้าเราก็จะให้ใช้เป็นวัตถุประสงค์อื่นมากกว่าถ้าเกิดว่าเข้าใจแล้วก็เตรียมพร้อมแล้วเดี๋ยวไปเริ่มพร้อมๆกันเลยค่ะสำหรับท่าที่1นะคะเป็นการออกกำลังกายกล้ามเนื้อด้านหน้าแถวหัวไหล่ตรงนี้นะจับยางยืดมาให้ความตึงอยู่ในระดับเดียวกับหัวไหล่อย่างนี้นะคะขนานกับพื้นนะคะจากนั้นออกแรงกางออก นะคะ เราจะค่อยๆกางออก ความหนักของยางนะคะก็จะขึ้นอยู่กับแรงของเราพยายามอย่าให้เกิดการบาดเจ็บนะคะสำหรับการออกกำลังกายท่านี้นะคะแนะนำให้เริ่มทำจาก10 ครั้งแล้วเราก็พักแล้วก็ทำสัก3เซตก่อนต่อไปเป็นท่าที่2ท่าที่2ก็คือ ท่าบริหารกล้ามเนื้อ หัวไหล่ตรงสูงช่วงกลางนะคะเราจะใช้ยางยืดจับพอเหมาะมืออย่างนี้นะคะ เราจะไม่เริ่มขนานกับหัวไหล่เราจะกางออกมานิดนึงนะคะ จากนั้นเราจะค่อยๆ กางออกมา แล้วก็ปล่อย กางออกมา แล้วก็ปล่อยเหยียดศอกให้ตรงนะคะ ท่านี้ก็แนะนำให้ทำ10 ครั้ง3เซตเหมือนกันนะคะต่อไปท่าที่3นะคะเริ่มจากข้างขวาบริหารข้างขวาก่อนใช้มือซ้ายจับวางไว้ตรงกระดูก เชิงกรานด้านข้างนะคะเอาวางไว้ตรงนี้ จากนั้นให้เราสตาร์ทที่ท่าเหมือนเราชักดาบค่ะ จากนั้นค่อยๆขึ้น อย่างนี้เราจะเกิดแรงดึงขึ้นมาละแล้วก็ปล่อย แล้วก็ขึ้นใหม่นะคะ โดยที่ มือซ้ายเราอยู่กับที่ ระวังท่านี้ก็คือถ้าเราจะงอแต่ศอกอย่างนี้ไม่ได้นะคะ ท่านี้จะเป็นการเคลื่อนไหวไหล่ ทั้งหมด นะคะเคลื่อนไหวไหล่อย่างนี้ เห็นไหมคะว่าศอกเราจะแทบจะไม่ขยับเลยแต่เราจะไปรู้สึกที่ไหล่ ต่อไปท่าที่4ค่ะเราจะใช้ประโยชน์จากความยาวของสายนะคะโดยการที่เราจะใช้เริ่มใช้ขาเราช่วยเหยียบละจากนั้นใช้มือเราจะออกกำลังกายพร้อมกันสองข้างนะใช้มือสองข้างจับ อย่างนี้นะคะเหยียบศอกให้ตรง แล้วเราก็ ค่อยๆดึงขึ้นมา เอาแค่รู้สึกว่ามันสุดความตึงของเชือกก็พอนะคะ สำหรับท่านี้นะคะก็ทำสัก10 ครั้ง3เซตจากนั้นเมื่อกี้เราทำด้านหน้าต่อไปเป็นด้านหลังนะคะใช้ขาข้างนึงเหยียบปลายสายไว้นะคะใช้มือสองข้างประสานกันแล้วก็เหยียดแขนออกนะคะ จากนั้นเราค่อยๆดึงขึ้นมันก็จะมีแรงต้านเบาๆ ของเชือกอยู่นะคะแล้วก็ขึ้น ท่านี้จะค่อนข้างยาก หลายคนจะไปได้ไม่สุดก็เวลาดึงเนี่ยเอาเท่าที่ได้นะคะ บางคนจะรู้สึกว่าไหล่เริ่มขัดตอนอยู่ในท่านี้ละนะคะ แต่ไม่ต้องกังวลถ้าท่านี้ยังทำไม่ได้แล้วรู้สึกว่ายากไปให้เราเริ่มจากไม่มีเชือกก่อนก็ได้ค่ะ ใช้มือประสานกันแล้วก็ยกขึ้นมาก่อนถ้าเราทำได้แล้วเราก็ค่อยเริ่มจากเชือกก็ได้ต่อไปท่าที่6จะต่อเนื่องจากท่าเมื่อกี้นะคะ แต่ว่าเราจะใช้วิธีการงอศอก เหยียบไว้เหมือนกันเหยียบเชือกไว้เหมือนกันสตาร์ทอยู่ในท่านี้นะคะคืองอศอกไปด้านหลังอย่างนี้ ส่วนของต้นแขนเนี่ยจะอยู่ขนานอยู่ติดกับหูเราเลยนะคะ เริ่มท่านี้แล้วเราค่อยๆ เหยียบศอกขึ้นในแนวชี้ตรงขึ้นแบบนี้ ตัวนี้จะเป็นการบริหารกล้ามเนื้อไตรเซปหรือกล้ามเนื้อท้องแขนนะคะ สังเกตว่าแขนเราจะอยู่นิ่งๆ แต่ว่าจะเป็น ปลายมือของเราที่เป็นคนขยับนะคะท่านี้ก็ทำทั้งหมด10 ครั้งนะคะแนะนำให้ทำ3เซตท่าที่7นะคะสุดท้ายก็คือ ท่าเหยียบเหมือนกันนะ เมื่อกี้เป็นด้านหน้าด้านหลังต่อไปจะเป็นด้านข้างแต่อยู่ในลักษณะที่ ศอกเหยียดตรงอย่างนี้นะคะ เราจะอยู่ในลักษณะนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้หรือว่าจะคว่ำมือก็ได้นะคะ ให้อยู่ในลักษณะนี้แล้วก็ค่อยๆยกขึ้น เราจะออกกำลังกายกล้ามเนื้อตรงนี้นะคะกล้ามเนื้อหัวไหล่ตรงกลางขึ้น ลงอย่างนี้ โดยที่ล็อกศอกให้ตรงนะคะสิ่งที่ต้องระวังสำหรับท่านี้คือบางทีความตึงของเชือกตึงเกินไปนะคะ มันทำให้เราไปใช้กล้ามเนื้อคอบ่าตรงนี้มากเกินไปแล้วอาจจะเกิดอาการบาดเจ็บได้เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้สึกว่ามันขึ้นไม่ไหว เราใช้วิธีการหย่อนเชือกได้นะคะแล้วก็ค่อยๆเริ่มแต่ว่า สิ่งที่อย่างนี้ผิดนะคะเราจะไม่งอศอกแบบนี้จะได้อีกมัดหนึ่งแต่ว่า สิ่งที่เราจะต้องดูก็คือเรื่องของ direction ก็คือล็อกศอกให้ตรงแล้วก็ขึ้น เพื่อที่จะให้โฟกัสตรงหัวไหล่ นะคะเขม่าท้องเพื่อลดการเกร็งของหลังนะคะ ก็ท่านี้ก็ทำ10 ครั้ง 3 เซตเหมือนก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ 7 ท่าง่ายๆที่ออกกำลังกายโดยการใช้ยางยืดแบบนี้เป็นไงกันบ้างคะ วิเชื่อว่าใครทำ10 ครั้ง 3 เซตครบคูณ 7 ท่าเข้าไปเนี่ย รายไหนรายนั้นเมื่อยแน่นอนค่ะอย่าลืมไปลองทำกันนะคะ แล้วก็ ฝากติดตามคลิปดีๆในสาระ 5 นาที แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ